สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับอ่ะวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับของช่วงสัปดาห์ทีมชาติก่อนที่ สุดสัปดาห์นี้นะครับจะกลับมาเตะเกมลีกกันตามปกตินะครับ แต่ว่าในช่วงของศึกฟุตบอลโลกนะครับในโซนต่างๆกับรอบคัดเลือกเนี่ยก็ถือว่ายังค่อนข้างคึกคักนะครับต่างฝ่ายต่างต้องการแต้มนะเพื่อที่จะทำแต้มขึ้นไปเพื่อแย่งชิงโควต้าไปเล่นรอบสุดท้ายนะครับผมก็วันนี้จะเน้นที่โซนยุโรปเป็นหลักนะครับผมก็ อยู่มาแล้วสองคู่นะครับเป็นสองทีมดังเลยก็ไปดูคู่แรกก่อนนะจะเป็น เกมระหว่าง โครเอเชียนะครับจะพบกับสโลวีเนียนะครับ ก็ในส่วนของกลุ่ม H นี้นะครับตอนนี้โครเอเชียเป็นอันดับสองนะครับมีสิบแต้มเท่ากับรัสเซียนะแต่ว่าอาจจะเป็นรองในเรื่องของ อ่า head to head นะครับผมก็ตอนนี้ ผลงานค่อนข้างโอเคนะสำหรับทัพตาหมักลุกนะครับเกมล่าสุด ชนะสโลวาเกียมา หนึ่งศูนย์ แล้วก็ก่อนหน้านี้นะครับเสมอกับรัสเซียมา ศูนย์ต่อศูนย์ นะครับ วันนี้ต้องบอกว่าเจอกับสโลวีเนียก็ถือว่าเป็นคู่แข่งที่ไม่ได้ง่ายมาก แต่ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่เพราะว่าสโลวีเนียเป็นทีมที่มีจุดเด่นในเรื่องของเกมรับเป็นหลักนะครับส่วนเกมรุกนี่ต้องบอกว่า ค่อนข้างฝืดแล้วก็มีโอกาสเข้าทำที่ค่อนข้างจะน้อยนะครับ ก็เลยคิดว่าวันนี้เนี่ยโครเอเชียก็ค่อนข้างจะดูดีกว่าในเรื่องของผลงานทรงบอลแล้วก็ตัวผู้เล่นที่จัดจ้านแล้วก็วางผลได้มากกว่าแล้วก็เล่นในบ้านด้วยนะครับ ผมคิดว่าวันนี้นะครับ สุดท้ายแล้วเกมอาจจะตึงกันได้แต่ถ้าเกิดสุดท้ายมองจริงๆเนี่ยผมคิดว่า โครเอเชียจะเป็นฝ่ายเก็บสามแต้มได้อย่างน้อยเนี่ยน่าจะเฉือนชนะได้นะครับ ราคาเปิดมาวันนี้ให้ทางฝั่งของโคแอตต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับก็ถ้าเกิดชนะหนึ่งลูกก็ได้เฮแล้วนะครับส่วนจะชนะขาดหรือไม่ขาดเพื่อกินเต็มก็ต้องลุ้นกันแต่ยังให้มองไปที่ โครเอเชียนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับไปดูที่ ฝรั่งเศสนะครับก็ วันนี้จะพบกับฟินแลนด์นะครับตอนนี้ในสถานการณ์ของกลุ่ม D นะครับ ฝรั่งเศสเป็นแชมป์มาขออภัยเป็นจ่าฝูงกลุ่มนะครับเก้าคะแนนจากห้าเกมนะครับก็มาจากการชนะสองเสมอสามนะครับ ส่วนฟินแลนด์อยู่อันดับสองเลยนะครับมีห้าคะแนนจากสามเกมถ้าเกิดสมมุติเนี่ย ฟินแลนด์เก็บเกมตกค้างได้หมดสองนัดก็มีโอกาสจะแซง ฝรั่งเศสได้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าวันนี้ถือว่าเป็นคิวตัดแต้มกันนะครับ ถ้าเทียบกันแล้ว เรื่องขององค์ประกอบต่างๆเนี่ยแน่นอนว่าฝรั่งเศสเหนือกว่าเยอะนะครับฟินแลนด์แทบจะเป็นรองทุกด้านจริงๆ ตัวผู้เล่นก็ถือว่า อ่อนอาอ่อนด้อยกว่านะครับดีกรีต่ำกว่านะครับแต่ฝรั่งเศสต้องบอกว่าชุดนี้มีผู้เล่นบาดเจ็บถอนตัวไปหลายคนแล้วก็ตัวหลักลงไม่ได้นะอย่างเอ็มบัปเป้ก็เจ็บถอนตัวไปแล้วนะครับกองเต้และพวกนี้ก็คือถอนตัวไปหมดแล้วเหมือนกันนะครับตอนนี้ตัวที่เหลืออยู่เนี่ยก็จะมีพวก อามาซิยาโกมองกิสมัน นะครับเบนเซม่าส่วนกองกลางก็จะมีพวกปอปอกบา เป็นต้นนะส่วนนอกนั้นจะเป็นพวกหน้าใหม่ซะเยอะนะครับเป็นพวกตัวสำรองก็ คิดว่าวันนี้เนี่ยฝรั่งเศสไม่เต็ม full team ผมคิดว่าน่าจะไม่ได้เด็ดขาดหรือว่าน่ากลัวเท่าไหร่นะครับ ฟินแลนด์เองก็ถือว่าเป็นทีมที่ผลงานดีเกมรับเยี่ยมนะครับค่อนข้างจะสร้างปัญหาให้กับคู่แข่งได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ถ้าเกิดดูจากราคาที่เปิดมาที่สองลูกผมคิดว่าอาจจะดูแพงไปแล้วก็ช่วงเนี้ยเป็นเกมสุดท้ายแล้วของรอบแบ่งกลุ่มเอาขออภัยของสัปดาห์ทีมชาติผมคิดว่า โค้ชนักเตะหลายคนอาจจะไม่ใส่เต็มเท่าไหร่เพราะว่าต้องการเก็บความฟิตตัวเองไปสู้ในเกมลีกต่อผมเลยคิดว่าวันเนี้ยฝรั่งเศสเหนือกว่าจริงแต่อาจจะชนะไม่ขาดตามเลยที่เปิดมานะครับ ก็เลยมองว่าวันนี้ยังน่าวัดใจรอไปที่ฟินแลนด์นะครับ สรุปแล้ววันนี้นะครับสองคู่ก็ให้เลือกมองไปที่ทางฝั่งของ โครเอเชียครับแล้วก็จะมีฟินแลนด์นะครับผมอ่ะก็ ฝากกันเอาไว้เท่านี้ละกันนะครับ สวัสดีครับ